สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคนะครับมื้อนี้ทางช่องเฮาได้เดินทางมา ที่บ้านพ่อแดงนะครับเป็นครั้งแรกที่มาถ่ายทำคลิปของคุณพ่อเฮานะครับ เพื่อมาตามเลขสูตรคำนวณของคุณพ่อแดงนะครับเป็นครั้งแรก และก็เลข ความฝันว่าคุณพ่อเฮาที่มีฝันที่เน้นแนวทางให้ตัวใดนะครับ ครับเป็นครั้งแรกของทางช่องเฮานะครับ มาติดตามแนวทางตัวเลขของคุณพ่อแดงไปนำกันครับว่า คุณพ่อแดงสิให้ทิศทางตัวเลขไปทิศทางใดนะครับ เอาเพียงว่าเป็นการเสียเวลานะครับขอการเรียนเชิญ FC ทุกท่านนะครับ มาไปพ้อกับคุณพ่อแดงได้เลยครับ
สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับ
ครับคุณพ่อแดงครับผม
จะ พาแฟนคลับมาตามนะคะพ่อเลขสูตรพ่อแล้วก็เลขความฝัน
ครับ
หลังจากที่เอาเตารีดไปเฮ็ดมาแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เตารีดสมัยโบราณเฮาไปเฮ็ดเอาน้ำตาเทียนมื้อนั้นกลับมาแล้วฝันดีบ่พ่อ
ก็ฝันว่าผัวกับเมียกอดกันนั่นแหละเมียนั่งตักผัว
อื
ครับ
ม
ผัวแล้วกอดเอาเมีย
ครับ
นั่นล่ะ พวกพ่อกับแม่นั่งหัวหล่อ
โอ้ คุณพ่อกับแม่นี่หันนั่งหัวเราะ
นั่งหัวหล่อนั่งทั้งขาหัวหล่อหัวว่าเอามึงเฮ็ดหยังแบบนี้หัวก็กอดเอาเมียตัวมันก็ว่านั่น
ค่ะ เออบ่ต้องขยายเอา
ครับ
มันก็เว้าแต่เท่านั้น
บ่ต้อง
ความฝันว่าตาหลังจากไปเฮ็ดเลขเตารีดมาแล้ว
ค่ะ
ตามที่เห็นนี่เพิ่นกอดกันแน่นบ่ครับ
แต่ธรรมดา
ไม่เห็นหัว
เมียนั่งตักผัวก็กอดกันเนาะกอดเอาเมียบ่แม่นกอดกันนี่ผัวกอดเอาเมีย
03
โอ้หัวกอด
เมียนั่งตัก
ครับ
นะเมีย
มาในคุณพ่อคิดว่าเป็นตัวใดครับผม คิดว่า
ห้อยให้ปกติคำมันสอกคือความฝันก็ว่า954นี่ล่ะ
เก้า
โตตรงเลยล่ะเนี่ย
954
เก้านี่กอดแมันบ่
เก้านี่คือกอด
ห้านี่เด้เป็นหยัง
หานี่คือน้ำพิซซ่าน้ำผัวมัน
น้ำผู้ชาย
ผู้ชาย
ใช่
โอ
บานในซี่
้
ซี่
นี่เป็นผู้หญิง
ก็คือน่ะมียิ่งเมียนั่งข้างหน้าเนาะ
โอ้ครับผมตี
ก็เลย
อืม
ตรงๆเลยเนาะ
ตี ตรงๆเลยตีตามความฝัน
โอ้ กอดกันมาก954
954
แล้วมื้อไปเฮ็ดน้ำตาเทียนนี่พ่อมักพิเศษแม่นตัวใดพ่อน้ำเลขน้ำตาเทียนนี่ ตัวมักพ่อนี่
มันมี903เนาะ
ค่ะ
ครับ
ผมมักฟังซั่นแหละ
ครับ
ผมจับใส่ไปตัว
อืมมัก 903
มันเป็น 903 แน่นอนหรือ703วะ
เก้า
9 9เนาะ
ครับ
ค่ะ
903
พ่อก็ว่า903ครับ
มัก 903 ติ
คำว่าเลขหน้าก็งามเลขข้างหน้ามันเป็น3หยัง
ครับเมื่อนั้นเขาไปเฮ็ดสามมาสองตัว
นั่นแหละ
ครับ
อืม
3
ศูนย์กับมางาม สามกับมางาม
มันเป็น 3 307หรือ3 หยังก็
ครับ มี 307 309นี่เราพ่อมือ
จำบ่ได้
อืมพ่อกลับมานอนนี่
กับ 903บ่แม่นบ่ตัวท้ายมัน
ครับ
เลขมันมี6ตัวเนาะ
ค่ะ
ครับ
903นี่
903
อืม วันนี้พ่อกลับมานอนนี่พ่อฝันคืนที่ไปเฮ็ดมาเลยบ่พ่อ
ฝันสองคืนซ้อน
ฝันสองคืนซ้อน
แม่นล่ะคืนที่ไปเฮ็ดมามาฝันเลย ฝันอธิษฐานว่าก่อนสินอนเด้อว่าถ้ามันสิแม่นเลขตัวนี้ก็เนี่ยฝันหากฝันว่า
อ๋อ
ได้สิ่งได้ของได้ ทรัพย์สินเงินทองแล้วฝันว่าได้ ของทุกสิ่งทุกอย่างที่มัน สิค้ำสิคูณว่ะ
ครับ
พอมาฝันว่า
อืม
ผัวกับเมียกอดกัน <laughs> ว้าว คำว่าแม่นก็ให้ฝันเกี่ยวกับเลขกับเบอร์เด้อว่ะคำเปลี่ยนตัวก็มาฝันว่า
เออ โอ
ผัวเมีย้กอดกันว่าเพื่อนไกลก็ไม่หลานเจ้าของ
ครับ
กอด
อืม
หลานผู้อยู่กรุงเทพกอดแล้วเมียเอามึงเห็นหยังกอดแล้วเมียแล้วมันสิตกไปตักขึ้นมัน
ค่ะ
คุณพ่อมานี่เอาเตารีดไว้ไสล่ะครับผมเตารีดเอาไว้หัวบ่อนนอนหรือว่าอยู่หิ้งพระครับ
บัดนี้
เอาไว้อยู่ห้านพระนี่ล่ะ
อยู่หิ้งพระอย่างดีเลย
ห้านพระคือเก่า
ครับ
ค่ะ คืนที่สองนี่พ่อ
เพื่อนที่สองกับฝันคือเก่าฝันใกล้เคียงกัน
ฝัน
อืม
อ๋อเห็นว่าฝันความเก่า
ฝันคือเก่าครับ
สองคืนซ้อน
สองคืนซ้อนเลย
อืมค่ะ
มันก็ได้สามคืนไม่ได้สามคืนก็เมื่อคืนนี่เนาะ
ค่ะ
ครับ
เอาบัดนี้จะสิสอบถามพ่อเรียงเลขสูตรคำนวณเนาะพ่อเนาะ
ครับ
สูตรคำนวณนี่พ่อเฮ็ดมาจักปีแล้วค่ะพ่อ
เฮ็ดมาแต่เป็นหนุ่ม
โอ
ไป้เรียนออกจากผาขาวละกอม
ผ้าขาวแล้วก็
ครับเพิ่นตายแล้วเฮ็ดเนี่ย
คำว่าละกอมนี่แปลว่าใดพอพวกผมบ่รู้จักื
ซ่อเพิ่นชื่อว่า ผาขาวละกอมก็ฮ้องเพิ่นผาขาวกอม
อืม เพิ่นนุ่งขาวห่มขาวสิบ่พ่อ
นุ่งขาวห่มขาว
คน
โอ
เพิ่นอยู่
ปัจจุบันเศร้า
้
บ้าน ย่างซุ่ม สมัยนั้นอยู่
อืมค่ะ
ตะกี้แตะก่อนมันขึ้น นั่นเซกาเนาะจังหวัดหนองคายขึ้นอำเภอเซกาอย่างนี้มันขึ้นพรเจริญ
ค่ะ อ๋อ
ขึ้นพรเจริญหรือเซกาคือเก่าผมก็ย้ายมาโดนแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่เข้าเป็นหนุ่ม
แต่ว่าจังหวัดแน่ๆก็คือเป็นบึงกาฬแล้ว
ครับ
เดี๋ยวนี้บ่เป็นหนองคาย
เดี๋ยวนี้มันเป็นบึงกาฬแล้วจังหวัด
ครับขึ้นจังหวัดบึงกาฬ
ออกจากหนองคายมาเปลี่ยนเป็นบึงกาฬ
โอ
โอ้พ่อไปเรียน้สูตรร่ำเรียนสูตรมาแต่นำเพิ่น
สมัยเป็นหนุ่ม
ครับแต่เป็นหนุ่มตะกี้ผมแต่เป็นหนุ่มผมขายเลข
โอ
มักอยากขาย้เลขขายแต่สมัยอัน
ค่ะ อ๋อ
บาทหนึ่งได้12 บาทแล้ว <laughs> สมัยนั้น
อืมค่ะ
50 ตังค์สลึงก็ขายนะขาย
อืม
ค่ะ
เลขแต่ก่อน
บัดนี้ก็เลยมักเฮ็ดบ่พ่อ
ก็เลยมักเฮ็ด
สมัยนั้นค่าเรียนแพงบ่
อืม
ฮะ
ค่าเรียนที่เฮ็ดเลขนำเพิ่นเพิ่นเอาค่าค่ายเท่าใด
เรียนสูตรเรียน
มันค่ายเท่าไหร่ค่าย สตางค์เดียวนึงมั้ง
อืมครับ
โอ
เงินสตางค์
้ค่าค่าย
โอ้ได้เสีย
แต่ก่อน
สตางค์หนึ่ง
ค่าได้เสียค่าค่าย
สตางค์หนึ่ง ครับ
เสียเฉพาะค่าค่าย
ค่ะ
พอไปสนิทสนมกับเพิ่นก็เป็นหนุ่มเที่ยวไปหาเพิ่นแล้วเพิ่นก็บอกเลขดีดีในสมัยนั้น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไผจะเข้าไปหาเนี่ยเพิ่นสิฮู้ทันทีเลย
ถูกดีบ่ค่ะพ่อสูตรนี่
ถูกดี
อืม
เพิ่นให้เลขคนเนี่ยโอ้ย ชื่อเพิ่นพระว่าขาวละกอม
ผ้าขาวละกอม
ครับขาวกอม
โอ้ เสียงว่าเป็นสูตรผ้าขาวละกอมเลยเหรอเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ป่าเอา
อ๋อบาด
ฉายา
ละกอม
สายาสูตรผ้าขาวละกอม
หลังกอมหรือหลักกอมน่ะว่าไว้
ชื่อเพิ่นเลยครับเพิ่น
ละกอม
ละกอม
เขาห้องแต่เพิ่นจังซั่นปะขาวกอม
ผ้าขาวหลักกอมเนาะ
ปะขาวละกอมเขาห้องเขาก็ละกอม
ละละเด้บ่แม่นละ ละ
ละ
ละกอม
ละ
อืม
ละกอม
กอม
ละกอมอ๋อละกอมละกอมเว้าเลยจังซี่เนาะ
ครับละกอมละกอม
อืมละกอม
ครับผม
แต่ว่าผมถามคุณพ่อนี่
บางคนห้องง่ายๆก็ห้องปะขาวกอม
ผ้าขาวกอม
ผ้าขาวกอม
ครับ
อืม
แต่ว่าผมถามพ่อก็เลยว่าที่ผมถามว่า เป็นคนมาจากไสอยากถามว่าชื่อแบบนี้เป็นคนเขมรบ่เป็นคนอิหยังกัมพูชาจังซี่นี่
ก็ผมเคยได้ยินอยู่ดิ
ละเขาละกอมมื้อนี้ก็เลยถามพ่อว่าเพิ่นเป็นคนจังไดมาจังได
ผมเคยได้ยิน เคยได้ยินหลังกอมไหม
เออหลั
<laughs> ผู้เฒ่า
เออ
งกอม
หลังกอมไหม
เพิ่น จักเพิ่นคนมาจากไสเพิ่นถึงอยู่หันเพิ่นอยู่ผู้เดียวได้อยู่ในสวนเด้
ค่ะ
ครับ
เพิ่นอยู่ในสวนอยู่นั่น จะเป็นคนไทยก็ว่ามันคนไทยเฮานี่ล่ะ
จ้าพ่อ
ครับ
มันคน มาจากพม่าอิหยังดอกแต่ว่า
ค่ะ
โอ้คนไทยเฮานี่ล่ะติ
ลูกเต้าเล่ากอบ่ได้ลูกหลานบ่ได้ ก็บ่ฮู้ล่ะเพิ่นแต่ว่าช่วงพ่อเรียนนั่นเพิ่นสิอายุประมาณ80เลยแล้วเด้เพิ่นบ่แม่นดอก
ค่ะ
โอ้ขนาดว่าพ่อเป็น
หนุ่มๆเด้ ช่วง
โอ้
หนุ่มเพิ่นก็ 80แล้ว
พ่อเป็นหนุ่มเพิ่น80 ตอนนั้น
ครับประมา
ประมาณ 80
ณนี่ล่ะ 70 80
อนุญาตเบิ่ง
บ่ขาด
ค่ะ
อันแผ่นตัวเลขคุณพ่อเด้อบัดนี้ครับผมเนี่ย
เอา
บัดนี้สูตรพ่อนี่เข้าดีบ่ค่ะพ่อสูตรของคุณพ่อนี่
ฮ้อย ผมว่ามันเข้าดีนั่นแหล้วตามเทศมาเรียนมาหลายๆหม้องไปศึกษามาหลายหม้องเพราะว่าสู่สูตรนี้บ่ได้
อ๋อตามศึกษามาหลายๆสูตร
สู ตร ครับศึกษามาหลายๆสูตรหลายผมศึกษาเลขการ
คือ คือตาม อ๋อแม่เอากระเป๋ามา
เก็งเลขนี่ ผมเฮ็ดมาหลายแต่ว่าสู่สูตรนี้บ่ลง สูตรนี้นี่ผมสิเอาบ่ลืมเฮ็ดไว้เท่าซุมื้อนี่คำว่าผมสิซื้อเลข
อ๋อ
ผมสิเก็งทันทีเลยเก็งคำ
เต็งนี่ อืม
บ่มีในของผมมันบ่เข้าแม้แต่ตัวเดียวนั่น ผมก็สิบ่ซื้อ
ค่ะ อ๋อสิเป็นจั่งซั้นเลยนะพ่อ
แม่นซื้อเลขส่วนมากมันสิได้เลขตัวเดียวมันบ่ได้คู่
เออ
มันหาคู่ประกบบ่ได้
ค่ะ ค่ะ
ลางเทื่อมันก็ได้ แต่ว่าผมถิ่มบ่ได้เลข
ค่ะ
สูตรที่อยู่บนแผ่นนี่คุณพ่อมักตัวใดมากที่สุดครับผมว่าปากกาอยู่หันวงกลมมาเนี่ยครับผม
โอ้เอาวงกลมเลยเด้อ
มักตัวใดพิเศษ
พอ
พ่อเด้อ
พ่อ
มันโค้งสุดท้ายแล้วได้เหมือนอื่นเลขออกครับผม
พิเศษ
มักตัวใดสิ
ครับ
ครับ
โค้งสุดท้ายเลย
ค่ะ
เอาสองตัวนี่เนาะ
พ่อ
ค่ะพ่อ
เอาเอาที่ว่าพ่อมักเลยล่ะเน้นๆให้
ครับวงกลมมาเนี่ยเข่งๆครับ
FC เฮาเห็นเลยพ่อเพราะว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
มัน เลขตัวนี้
เป็นจังไดพอเลขตัวนี้
มากบอกว่า
ถ้ามันเป็นหาเก้านี่ผมว่ามันสิคล่องดี
อืม
อันนี้เป็นเก้าเป็นพอเป็นเก้าหาไหมอันนี้เป็นหาเก้าเนาะก็ได้คือเก้านะกลับ
โอ้
ครับผม
เอา
กลับเอาค่ะ
ครับโอ้
ผมว่ามักตัว
กลับเอา
เออ
นี้ล่ะเนี่ยคือมักในใจเลยเนี่ย
ครับ
ครับผม
ครับอ๋อ FC เฮาสิกลับเอาดอกพ่อ
นั่นล่ะมากในใจนี่ครับผม
ครับ
กลับเอาเด้อค่ะพี่น้อง
กลับเอา
พ่อแดงวงกลมให้แล้วครับ
ค่ะ
คิดว่ามันสิบ่หนีจากตรงนี้
ตัวเดียวนี่เลยบ่พ่อหรือมักได้อีกบ่
สี่นี่เป็นตามาบ่สันพออันตัวตั้งแต่คือ954คืองามแต่นี่เลขฟันนี่
ว่ามัน ฮะ 954นี่ก็มีสิทธิ์คือกัน
เออสี่นี่ มันตรงคักเลยเด้นี่เนาะ
ครับ
ครับ
ความฝันนี่ครับผม
ก็มีสิทธิ์คือกัน
ตัดเลนเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
มัน 954เนี่ยมันสิเข้าในความฝันแล้วมันก็อยู่ในเลขล็อกของผมอีกพอ
ก็อยู่ในหนีคือกันนะคะเนาะ
โอ้งาม
อืม
อืม
ครับ
94อีกเนาะพ่อตัวหนึงเนาะนี่94นะคะเนาะพี่น้อง ตัดเลนเอาเด้อค่ะความฝัน
ฝันว่าผัวเมียกอดกันเมียมานั่งตัก กอดกับเก้าผู้ผัวเป็นห้าเมียกับสี่
ขาดเลขขาดอยู่ตัวหนึ่งนี่ผมว่าเนี่ย
ตัวใดพ่อ
ตัวได้พ่อ
ขาด93เลยนะ
ถาด93บ่พ่อ
บ่มันบ่
อืม แม่นเลย
93นี่มันเป็นเลข
โอ้
ขึ้นลงอะนะ
ค่ะ
เลขมันอยู่ในเลขล็อกเลย93นี่
โอ
93เนาะพ่อ้เนาะ
อยู่ในล็อก
ครับ โอ้
ของเลขเก่ง
ค่ะ
อ๋อ
ล็อกเลข
มีตัวใดเพิ่มอีกบ่พ่อ
93เลข9นี่ไม่ตรงกับเลข 3บาดนี้4นี่ไม่ตรงกับ0มันมีสิทธิ์ออกได้นะ
ค่ะ ค่ะ 04 บ่
อืม
เพราะว่าเลขมัน9034นี่
ครับ
อ๋อ
90เนี่ย34เนี่ย3มันตรงกับ9มันบ่มันจะขึ้นจังซี่
ค่ะ
ครับ
ครับ
ถ้ามัน4 4มันก็สิตรงกับไอ้หยังกับ 0
ครับ
อ๋อ
นั่นนะ
40
บานมันเลขมันจะออกวนเวียนน่ะนะออกวนเวียน
ครับ
ค่ะ
ถ้ามันออกในเลขเก่งว่า
โอ้ครับ
ค่ะ
มันสิบ่ออกเสลียง
ครับครับ
ค่ะ
ถ้ามันเป็นเลขกัน
แต่ว่าสูตรของพ่อเพิ่นว่าเป็น สูตรเพิ่นสิตรง
ขึ้นตรงกับ
ขึ้นตรง
เป็นแถวนั่นประกบคู่
กับ
แต่นี้เด้อค่ะพี่น้องคะสามารถประกบคู่เองได้อันนี้คือเลขติดของพ่อเพิ่นนะคะเนาะ
นั่นล่ะครับ เลขติดไม่เฮ็ดจังซี่เฮ็ดอยู่เฮ็ด3เฮ็ดอัน90เราเขียน90เขียนตรงสวยงาม
นี่
เขียน90เขียนใส่พี่ครับเขียนใส่พี่
90
90อันนี้34เขียนใส่ใต้ ให้มันตรงกับเลข9เลข 3
เออขีดเส้นไว้นำ
อ๋อ34 34 เขียนลงไป
34 เส้นนี้
อ๋ออันนี้เขาตัดออกมาให้ในเลขติด
ตามมันนี่ แต่ว่ามันบ่ตรงเนาะบ่ตรงกับยามัน
ค่ะ
ส่วนมากถ้ามันออก90มันก็จะออก4ออก 34ก็ออก4ถ้ามัน40มันก็สิออกมา4เนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันสิบ่เสลียง ออก 93มันสิออกมา4ส่วนมากมันจะออกไปแบบนั้นมันสิบ่เสลียงได้เลขตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันเข้าทั้งสองเลย
ค่ะ
ถ้าบ่เข้าก็คือมีตัวหนึ่ง นะ
อืมค่ะ
แค่นั้น ทานบ่เข้าคู่
ค่ะ อันนี้เป็น9304 9034นี่ตัดออกมาจากในตัวนี้เด้อค่ะ แต่ว่าก็5กับ2นี่ค่ะ ประกบกับเลขติดออกมาตรงนี้นะคะเนาะ ค่ะได้เป็นตัวชุดนี้นะคะ แต่ตัวนี้ สี่คู่นี้นะคะ เป็นออกมาจากเลขติดนะคะเนาะ
คุณพ่อแดงครับผมอันท้ายคลิปนี้ผมอยากถามเน้นว่าสองมือที่ฝันนั่นฝันว่าจังไดครับผมที่ว่าฝันสองมือติดครับผม
ฝันว่า
ฝันที่กอดกันนี่บ่ผัวเมีย
ผัว กอดเอาเมีย
ครับผม
มันกอดกันเนี่ยผัวกอดเอาเมียครับกอดกันก็คือต่างคนต่างกอดเนาะครับเนาะ
ครับแม่น
โอ้ครับผม
นั่นคือ
อัน
คือเป็น
กอดกัน
นี้
เรื่องนี่แหละที่สองมือติดเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
อันนี้มันผัวกอดเอาเมียเมียนั่งตักผัว ผัวนั่งเก้าอี้
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
เมียเลยกอดเอาผัว
ครับ
ผัวเลยกอดเอาเมียเมียนั่งตักผัว
ค่ะ
ครับผม
ครับ
นั่นล่ะ
สองมือเรื่องเล่าอันเดียวกันนี่แหละที่
สองมือ ครับ
แม่นแล้วเพิ่นย้ำให้ครับผม
ผมก็แปลกเลยฝันยังซี่วะ
อืมค่ะ
อืม
กับใบเลขกันที่อาจารย์เนี่ยให้ก็ใส่หัวมันนอนหั่นล่ะ
อ
ครับ
ผมนอืนน
ม
อืม
ำ
พ่อเสี่ยงเบิดทั้งหกตัวเลยบ่ หรือว่าเสี่ยงแค่
ฮะ ว่า
9303
มันอยู่น้ำกันก็เอาไว้ทั้งหกตัวนั่นแล้วเนาะ
โอ้เสี่ยงเบิดสุตัวเลย
ครับ หรือผมว่าหรือว่ามันถือแล้วเลขมันกอดกันบ่
หรือมันมาแล้วว่าติ
หรือมันมาแล้วมันกอดกันบ่ผมก็คิดไปอยู่หรือว่าเลขมันสิกอดกันนี่
อืม
ผัวนั่งเก้าอี้กอดเอาเมียยันเมียตก
ครับ
มันหมายความว่าเรื่องเลข มันจังได มันมีอยู่ในหันแล้วมันบอก
ครับ
มันจะกลับคู่บ่ถือก็คิดเอาแหละเนาะ
ครับอืม
ค่ะ
มันจะอยู่ในหันบ่ทั้งสามตัวบ่หรือจังได
ครับ ครับ
ผมก็คิดเจ้าเสมอยังคิดบ่ทันตกอยู่เลยนี่
อืม
อืม
แต่ผมจะซื้ออันสามตัวหน้าสามตัวหลัง
คำว่ามันกอดกันหรือมันมาแล้วก็บ่จักติ
มันมาแล้วก็บ่จัก
เนาะเอาเป็นปริศนาล่ะพ่อ
มันเป็นคิดหนาเลยผมเลยว่าโอ้
ครับ อืมหรือสิเป็นตัวนี้เลยก็บอกบ่ถูก
ให้ผมแปลมาจังได๋ นั่นล่ะบอกบ่ถือ
หรือสิเป็น954นี่คือพ่อว่านี่ก็บอกบ่ถูก
มันสิหนีตัวหนึ่งบ่ที่เรียกอาจารย์นะเรียก
ครับ
ให้
อาจารย์บ่มีหาเด้เนาะ
ท้ายนี้ก็ให้พ่อแดงอวยพรให้ FC ทั้งช่องนะครับผม
ครับ
เอา
ให้โชคหมานเด้อ ได้ไปได้กับเบิ่งเอานี่แหละที่แน่ๆก็คือเลข0934แต่ว่ามันเขียนจังซี่เนาะที่มันก็
เอา
ค่ะ
อยู่ในวงเล็บของมันนี่แหละให้เบิ่งเอา
เออ
ค่ะ
ครับ
3กับ0นี่ บ่ซื้อก็ได้ดอกถ้ามันออกก็ให้มันออกไปซะผมว่ามันบ่ออก
อืม
อืม
3กับ0มันจะเป็นเหล็กเสลียงเนาะ
ครับ
ครับ
อัน9กับ 10 มันก็
คุณพ่อแดงหลายๆด้วยครับเด้อครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
เอาค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะเนาะ
ครับนี่คือสูตรของพ่อแดงนะครับ
ค่ะมักตัวใดก็เลือกเอาเนาะพี่น้อง
สำหรับสูตรของพ่อแดงเฮานี่ ถือว่าเป็นคลิปแรกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับถือว่าเป็นคลิปแรกนะครับ
ครับ
เอาแคปหน้าจอไว้นะครับ FC เฮาเลขความฝันอีพอเฮาก็954นะครับ เลขติดอีพอเฮาก็มี0มี3มี9มี4เด้อพี่น้องเด้อ นะครับตัดเลนเอานะครับพี่น้อง
ครับ
บางเที่ยบางที่ก็คุณพ่ออาจจะจับคู่บ่ถึงใจ FC ก็อีพ่อว่าพิจารณาเอาอยู่ในหันนะครับ
จับคู่เองได้นะ
หาใส่เอา
เอาครับเอาขอบคุณอีพ่ออีกครั้งหนึ่งนะครับพ่อครับ
คะเนาะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ผู้คนรู้สูงอาจจะเฮ็ดบ่ออกเนาะ
ครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทาง ตัวเลขจากคุณพ่อเฮา คุณพ่อแดงนะครับถือว่าเป็นคลิปแรกนะครับ
มันใจเลยถือหนังสือพิมพ์มันเลขมันออกมาแล้วฮอด 24 งวดเลย
บ่ว่าสิเป็นเลข สูตรเลขความฝันนะครับเลขความฝันพอเฮากับ
เราจะมาถามผมผมให้นั่งเบิ่งให้เบิ่งมันออกสมผมบอกว่าเดี๋ยวที่ไหนที่ไร
ตีไปที่ 954นะครับเลขความฝันของพ่อเฮา 954แล้วก็เลขสูตรคำนวณของอีพ่อเฮาถือว่าเป็นครั้งแรก
มันใจ คลิปนี้ติดตามได้ตลอด
นะครับทางช่องที่มาถ่ายทำคลิปของคุณพ่อแดงของเฮานะครับ เอาสุดท้ายนี้ก็ให้ FC ทุกท่านสุขๆมันๆร่ำรวยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ทางช่องเฮาเพื่อหาคลิปเด็ดๆดังๆฝากพี่ตอนน้องนะครับสุขๆมันๆนะครับเด้อสวัสดีครับ
มันมีเลข แล้วเลขมันออกมาก่อน 24 งวด1 2 4 3ปี